เพราะว่าแอบชอบทีมงานช่องมินตันค่ะ
เอางี้ไหมเดี๋ยวเราหลอกแบงค์แล้วจับแบงค์แต่งงานแม่งเลย
เงินอะซื้อไม่ได้ทุกอย่างหรอก แต่ว่าตอนเนี้ยเงินมันซื้องานแต่งของเรากับแบงค์ได้
น้องเขารออยู่ในห้องครับ
เซอร์ไพรส์อะไรครับ
รอดูรอดู เดี๋ยวนับ1 ถึง 3เปิดเข้าไปเจอ หอมแก้มหอมแก้มคนดูคาดหวัง
สวัสดีค่ะ มินตันดิ๊งด่องนะคะวันนี้ ขอเบลหน่อยขอเบลแนะนำตัว เอาท่าด้วยจริต
ให้ตายเหอะ เออหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะเวลนะคะ มันเหนียว เอ้ย
นี่คือดัมเบลนะคะจะมาแจมช่องมินตันค่ะสาเหตุที่เข้าช่องมินตันมาเนี่ยเพราะว่าเขามาตามหารักแท้ค่ะเขาแอบชอบทีมงานมินตันคนหนึ่งนะคะนี่ก็คือแบงค์ค่ะ
เฮ้ย เราก็มาทำงานไหม
อ๋อ
เออ
มาทำงานสาบานสาบานได้เลยไม่เคยรักใครแต่ว่าเธอมาก่อนโหตาเป็นรูปหัวใจเลย คุณนี่ไม่ธรรมดานะลงคลิปแรกไปนี่โหล้านวิวทุกช่องทางในเมื่อมีกองเชียร์เยอะขนาดนี้เชียร์ให้เบลสมหวังในเรื่องความรักเพราะฉะนั้นมินตันจะเป็นแม่สื่อสู่รักให้เองค่ะถึงแม้ว่าการจีบหนุ่มในชีวิตจริงของดัมเบลจะลิบหลีมากก็เถอะ
น่ากลัวชิบหายเลย
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนี้
<laughs> ไม่ลิบหลีเหรอ
ไม่นะ สายตาเขามันก็ดูมีอะไรอยู่ ดูมีเราอยู่ในนั้น
มีหวังหรือเปล่าไม่รู้แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสนะคะทุกคนถึงแม้เราจะจีบในชีวิตจริงไม่ได้เราก็จีบในเกมไปเลย
จะไปจีบยังไงอะในเกมอะ
เฮ้ยคือตอน
ชีวิตจริงยังไม่อยากจะมอง
<laughs> จะบอกว่าตอนเด็กๆอ่ะมินตันเคยเล่นเกมใช่ไหมแล้วทีเนี้ยมีหนุ่มพาไปฟาร์มเก็บเวลอะไรอย่างเงี้ยไอเราก็แบบแอบหวั่นไหวในหัวใจแต่ว่าไม่เคยเห็นหน้าเขานะอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราไม่เคยเห็นเขา
ใช่แต่ก็คือรู้สึกดีไงแบบมันมีคนนึงมาทำดีกับเรา
และเขาทำยังไงอะคุณถึงรู้สึกแบบอยากจะเปิดใจกับคนเนี้ย
เขาพาเราฟาร์มพาไปตีหนอนแดงนู่นนั่นนี่ไอเราตอนนั้นเราก็แบบเป็นเด็กน้อยที่แบบทำยังไงต่อแล้วคะอันนั้นหนูไม่รู้เลยค่ะแบบว่าไปตีโดนหนอนตีตายอะไรเงี้ย
อันนี้หนอนแดงเสือนะ
หนอนแดง
ไม่ใช่เกมละ
ไม่ใช่ คุณรู้ไหมว่าเกมเนี่ยเป็นประตูเปิดหัวใจให้กันได้ง่ายที่สุดแล้วนะสังเกตว่าเราจะไม่มีกำแพงต่อเพื่อนในเกมอย่างเกม ROO ที่มินตันเล่นเนี่ยไม่ว่าจะคนดังอินฟูหมอนักเรียนสาวๆสวยๆเล่นเยอะแยะไปหมดเลยนะ
เฮ้ยงั้นถ้าเราเล่นอะเราก็ถือว่าเป็นสาวสวยในเกมเลยดิ
ก็ใช่ <laughs> เขาสนแค่ว่าตัวละครในเกมน่ารักแค่นั้นจบ
เอาคือมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
สามารถ ใช่คือเราสามารถแบบว่าตั้งตี้ร่วมกันคุณเคยไหมล่ะเดินเที่ยวอยู่ดีๆอ่ะแล้วมีคนเดินเข้ามากดขอเข้าปาร์ตี้เดินเที่ยวกับเราอ่ะเราก็ยอมไหมเราก็ไม่ยอมเราก็แบบใครเนี่ยใครแล้วก็
แล้ว มันจะมีจริงๆก็เดินมาเอ้ยมาขอเข้าปาร์ตี้แล้วมันดีเหรอ
เอ้ยมันมี เพราะในชีวิตจริงมันทำไม่ได้ไงแต่ว่าในเกมมันทำได้เนี่ยแหละคือการเปิดใจที่ง่ายที่สุดเอางี้ไหมเดี๋ยวเราหลอกแบงค์มาเล่นเกมแล้วจับแบงค์แต่งงานแม่งเลย
ROO เนี่ยเหรอ
ใช่ Ragnarok Origin เขาอัปเดต patch ใหม่นะคะชื่อว่า Sakura World หนึ่งในนั้นคือมีระบบแต่งงานด้วย
คือจับแต่งงานในเกมไปเลย
ใช่เริ่มภารกิจ แบงค์เล่นเกม ROO เปล่า
ตอนนี้เหรอครับ
ใช่ใช่เจอกันเซิร์ฟเดิมมาล็อก2เมืองพอนเทล่า
โอเค
โอเค
ไป
ไปทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปลง100ชั้นกันค่ะ
ไปเลย let's go
โอ้
โอเคไป
แบงค์รู้เปล่าว่าเราเล่นตัวอะไร
เล่นตัวอะไร
เราไม่เคยเล่นตัวเลยนะถ้าแบงค์ต้องการอ่ะ
ไปเรื่อยละคนเรา
เออ
แบงค์ดูแต่งตัวไม่ค่อยเป็นเลยนะตัวละครแบงค์อ่ะให้เราแต่งให้ไหม
เห็นตัวเหรอ
แต่งงานอ่ะ
จุ้ย
อีกแล้ว
อ้าว อ้าวตายได้ไงอ่ะบัฟผมบัฟอุ้ยผีมันตีแรง อ้าวตายแก เฮ้ยชุบแล้วนี่ไง
ถูกปะอันเมื่อกี้คือถูกปะ
ตีใหม่ใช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 ่ชุบ
อ้ายตาย
แบงค์รู้ป่าวว่ามินตันเล่นตัวอะไร
มินตาเล่นโจร
ขนาดโจรน่ะยังลักทรัพย์แล้วคุณล่ะครับเมื่อไหร่จะมารักกับผม
ป้าเดี๋ยวไปเดินเล่นในเมืองพอนเทล่ากันดีกว่า
แบงค์เดือนนี้เดือนอะไรหรอ
เดือนนี้เดือนกรกฎา
แล้วเดือนไหนอะที่แบงค์จะกะรักกับเราอะ
อะไรวะ
เขินก็บอกใช่ไหมใช่ไหม
มาอารมณ์อะไรวะ
เออ
ไหนพาไปเดินไหน
กะรักกับเราเปล่า
แบงค์มานั่งหลบแดดตรงนี้สิเนี่ยตรงหัวมุมโบสถ์อะหลบแดดเพราะว่าในแดดอะมี
หืม
UV แต่ในใจดวงนี้อะมีแต่ U นะ
เราได้หยิบครีมกันแดดกัน
ใช้ครีมกันแดดทำไม ใช้เราดีกว่า
โอ้ย
จะได้การ UV และการ U ด้วย
โอ้
อย่า
เฮ้ยเขาหยอกเราด้วยเราเล่นด้วย
อ๋อเขาหยอกหยอกไปว่ารัก
มีอะไรต้องการให้ช่วยหรือเปล่าคะ มีบริการให้คำปรึกษาด้านการแต่งงานอย่างมืออาชีพเลยนะ
เดินยังไง
วิ NPC พูดว่ามีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าคะนี่คือที่ปรึกษาด้านการแต่งงานอย่างมืออาชีพเลยนะ
ด้านการแต่งงาน
แบงค์อยากลองระบบใหม่อ่ะ
ระบบอะไร
คือเขาอัปเดตระบบแต่งงานมาใหม่อ่ะอยากเห็นว่าพิธีการแต่งงานมันเป็นยังไงบ้าง
ถ้าผมเลือกตัวละครผู้หญิงมันนะแต่งได้เหรอ
แต่งได้คือเกมเขาแต่งได้ทุกเพศเดี๋ยวจะให้ตัวละครแบงค์กับเบล test ระบบเลยละกัน
อ่าได้ได้ได้
โอเคเดี๋ยวเรามาดูระบบแต่งงานกันนะคะมินตันก็ยังไม่เคยแต่งงานกับใครในเกมเลยนะก็ยังไม่รู้ว่าภาพเป็นยังไงเพราะว่าเป็นระบบใหม่เนาะเดี๋ยวเราย้ายไปที่หน้าจอเบลนะคะไปเลย let's go
ต้องออกจากตี้ก่อนแล้วชวนแบงค์อยู่ในตี้เป็นสองคน
โอเค อ๋อ ต้องอยู่แค่2คนโอเคผมไปก็ได้ไป
ต้องอยู่กันแค่ ยื่นขอแต่งงาน
ยื่นขอแต่งงาน
เฮ้ยดูดีตรงทุกข้อเลย
ข้อแม้ที่จะแต่งงานได้ในขั้นต้นนะคะคือ1ในทีมมีเพียงแค่2คนแล้วก็คนที่จะขอแต่งงานเนี่ยต้องเป็นหัวหน้าทีม
ก็คือในปาร์ตี้มีสองคน
2เป็นเพื่อนกันมาเป็นเพื่อน
เป็นเพื่อนกับอีกฝ่ายแล้วและค่า affinity ถึง 3,000 ก็เหมือนค่าความสัมพันธ์ปะแบบเล่นด้วยกัน
ถึง 3,000 ใช่ใช่ 3ทั้ง2ฝ่ายมีระดับเวลถึง40ขึ้นไปแล้วแล้วก็ยังไม่มีคู่รัก
อ่า ยังไม่มีคู่รั แบงค์มีคู่รักหรือยัง
ยังไม่มีเลย
อุ้ยเดี๋ยวก็มีแล้วรอแป๊บเดียวไม่นานหรอก
ใครนะ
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 ไม่อยู่ในช่วง
เอ๊ะ
CD โอเคตอนนี้ก็คือเราทำครบทุกข้อแล้วนะคะเดี๋ยวเราสร้างความสัมพันธ์เลย
เริ่มแล้วจะไม่สามารถยกเลิกได้
จุ๊บ
เฮ้ย
ส่งคำขอแล้ว
ต้องการเริ่มภารกิจผูกสาบานเลยไหมยืนยันให้ละ
สำเร็จเอ้ย เจ้าจะต้องทำเรื่องขอแต่งงานใช่ไหม
ใช่ ต้องไปตอบคำถามปะแบงค์ไปตอบคำถามกับ NPC ก่อนนะตัวขวาตัวที่แบบเป็นรูปหัวใจรูปหัวใจ
ไม่
ตอบไปแล้ว
ธรรมดานะไม่ใช่หัวใจแตก
<laughs> ไม่ใช่ขอหย่านะ
<laughs> เดี๋ยวจะแต่งเลยอย่าเพิ่งหย่านะ
ทุกคนเคยเห็นไหมคะผู้หญิงสอนผู้ชายแต่งงาน
ตอบคำถามรู้ใจ
เอ้ยพวกเจ้าสองคนใครจีบใครก่อนล่ะอันนี้มันแน่นอนอยู่แล้วทุกคน
เอ้ย มันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วสิก็ต้องเป็นแบงค์ใช่ไหมแบงค์ดูแต่งตัวไม่ค่อยเป็นเลยนะตัวละครแบงค์อ่ะให้เราแต่งให้ไหม
เห็นตัวเหรอ
แต่งงานอ่ะไม่ใช่
เออนั่นแหละ
ข้าเราตอบคำถามไว้หมดแล้วจะต้องไปเยี่ยมบิชอปเพื่อลงนามในสัญญาการแต่งงานเอาแบงค์ไปหาบิชอปกันเถอะ baby
นำเลยครับ
อุ้ย
ยอมตุ่มยอมมาก
เฮ้ยจดทะเบียนสมรส
จดทะเบียนสมรส
เฮ้ยต้องจดทะเบียนสมรสก่อนแต่งเหรอ
เฮ้ย จดก่อนค่อยจัดงานไง
อ๋อเอาชัวร์ไว้ก่อน
ผูกสัญญากันไว้ก่อน
โอเคเอาชัวร์ไว้ก่อน
ว่าจะแต่งแน่ๆว่าแบงค์จะไม่วิ่งหนี
เออ แล้วให้ลงลายนิ้วมือเนี่ย
เฮ้
กดค้าง
ย
ลงลายนิ้วมือด้วย
ยืนยันชัดเจน
ได้เลย
ทำไมคำพูดนี้มันน่ากลัว
แต่นี่ต้องมาล้างจานให้ด้วย อ่ะนะลงลายนิ้วมือแล้วต้องมาล้างจานให้นะ
กด โอ้โหได้เลยแบงค์จานเป็นร้อยเป็นล้านเขาก็ล้างให้แบงค์ได้
นะ
เกี่ยวอะไรกับล้างจานเหรอ
เดี๋ยวซื้อเครื่องล้างจาน
อ๋อ
เบลเบล
ว่าไง
คุณตาเบลยังอยู่ปะ
ก็อยู่กับยายนะทำไมหรอ
เราอยากมองตาเบลบ้างนะ
มองมาเลย แบงค์มองตาเรามาเลย
ขอเล่นบ้านเห็นเฉย
ขอเล่นบ้างอ๋อโอเคเดี๋ยวกดเริ่มถ่ายภาพได้เลย
แบงค์หันหน้ามาทางเราหน่อยสิหนึ่งสองสาม
ถ่ายทันถ่ายทัน
หนึ่งสองสามเจ๊เอ้ยได้แล้ว
เอ้ย ลำดับถัดไปทำการนัดหมาย
อุ้ยเข้าพิธีการนัดหมายการแต่งงานด้วยเอ้ยเดี๋ยวนะ
นี่อุ้ยมันมี3แพ็กเกจ
น้องเบลครับแล้วอยากจัดงานแต่งกับเราแบบไหนอะ
แบงค์ไม่ต้องคิดเรื่องนั้นหรอกเดี๋ยวเราจัดการให้เองนะ แบงค์อยู่เฉยๆเลยรอเลยเดี๋ยวเราเลือกแพ็กเกจที่เหมาะสมกับแบงค์ให้เอง
โอเค เออ
แน่นอนว่าต้อง999เพชร
อุ๊ย
อุ้ย
อย่า
โอ้น้อยไปปะ
แบงค์รู้ไหมว่าเราทำงานทั้งปีมาก็เพื่อวันนี้นี่แหละ
อันนี้คือแพ็กเกจที่แบงค์บอกนะคะคือ 9,999 แมว
ไม่เมื่อกี้แบงค์บอก9,999เพชรอันนี้คือถูกสุด
อ๋ออ๋อถูกสุด
อันนี้คือแต่งแบบ local เราไม่ได้เอาความหรูหราอะไรมาก
โอเคแล้วกลางคือ 9,999 แมวนะคะแต่เฮ้ยแมวคุณ
เฮ้ยคุณยายเอ๊ะ
อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนอันสุดท้ายคือ
โอ้โห
99,999 แมวอ่ะตีไปเลยแสนแมว
นี่แหละอันนี้แหละจำไว้นะทุกคนเงินอะซื้อไม่ได้ทุกอย่างหรอกแต่ว่าตอนนี้เงินมันซื้องานแต่งของเรากับแบงค์ได้
หนึ่งสอง เรื่องเวลางานแต่ง
แต่งตอนนี้เลยได้ไหมเดี๋ยวแบงค์มันเปลี่ยนใจ
ทุกคนคะ งานแต่งในเกมเขาจริงจังมากเลยนะ คือแบบว่ามีพิธีประกอบการแต่งงานด้วยนะคะ มีการเตรียมตัว มีซุ้มทางเข้าการแต่งงาน มีการพักผ่อน มีคำสาบาน แล้วก็ขบวนแห่ด้วยนะคะ มีแห่ด้วยนะ คือแบบต้องแห่ให้โลกรู้อะต้องแห่ให้คนในเมืองรู้ว่าคู่เรากำลังแต่งงานกันนะ เดี๋ยวมาดูกันว่างานแต่ง 70,000 บาทที่เพื่อนสาวเราเปย์ผู้ชายเนี่ย มันจะอลังการขนาดไหน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันค่ะ อันนี้คือเราต้องรอในชีวิตจริงด้วยนะเวลา
ใช่ต้องรอในชีวิตจริงด้วยนะ
ซึ่งตอนนี้ตี 4นะ เดี๋ยวนอนกันข้ามวัน
คือเราแต่งเลยไม่ได้
70,000 เลยเหรอ
ใช่
70,000เลยเราให้แบงค์ได้ขนาดนั้นแหละ
เด็ด
เงินเก็บทั้งชีวิตรวมทำโอทีด้วยใช่ไหม
โอ้70,000อะแบงค์ถ้าแต่งแล้วอะแบงค์ก็ต้องทำการบ้านให้มันคุ้มนะ
ได้เดี๋ยวซักผ้าให้
อ๋อหมายถึงช่วยทำการบ้าน
มา ใช่เฮ้ยถ้าทำงานบ้านก็ต้องอยู่บ้านเดียวกันนะดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอเคทุกคนตอนนี้นะคะ พวกเราก็มาเตรียมการกันตั้งแต่ตี 5นะ
เฮ้ย waiting room ว่ะเติมมา70,000ให้มา3ชุด
คุ้ม3ชุดเลยนะ คือเราสามารถเลือกเป็นเจ้าสาวได้3 แบบ
โอ้ นี่ อันนี้มันกรุยกรุยกราย
อันนี้ก็เวอร์วังเวอร์วัง อันนี้ก็แบบเบาๆ อันนี้ก็น่ารัก
อ่ะอันนี้น่ารักอัน
จะเข้าเริ่มพิธีแต่งแล้วแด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 เอาไม่ใช่อันนั้นเพชรนอนแล้วนี่กันมามาแล
ชิป ไม่ใช่ ว่า ว้าย้
วอุ
โอ้
้
ย
ย
โอ้โห้
โอ ย
โอ้โหอย่างหรู
อุ้ย
งานแต่งราคา70,000
โอ้ย
แสนแมว
โอ้ยโอ้ยนี่ดูดิตัวละครเขาจับมือกันตามตัว
แต่แค่ไม่ได้แต่ง เดี๋ยวนะอันนี้ประเด็นคือคนเนี้ย
เขาถูกโพด้วยนะ อ้าว
อ๋อมีหนวดไงมีหนวดเป็นผู้ชายมีหนวด
โอ้โห
เฮ้ยเป็นการแต่ง
เฮ้ยนี่มีโบแดงเหมือนกันนะเนาะ
อุ้ยตั้งใจปะเนี่ย ทุกคนมินตันอยากแต่งงานแบบนี้บ้างอ่ะใครอยากแต่งงานกับมินตันก็มาจีบมินตันในเกมได้นะคะ
โอ้คุณ70,000อะ
ก็ให้เขาเลือกไงแพ็กเกจ
ใครอยากแต่งงานอ๋อ
1 2 3 แบงค์คุณสัญญาไหมว่าคุณจะรับเจ้าสาวเบลเป็นภรรยาสุดที่รักตลอดไป
สัญญาครับ
เออ เขาสัญญาว่ะ
ในเกม
อ๋อรายละเอียดเขาเหมือนแต่งงานจริงๆเลยนะคะทุกคนมีบาทหลวงมารับคำสาบานของทั้งคู่
เออ โอ้ยอันนี้มันก็มีคนมาอยู
เฮ้ยมีคนมาปรบมือ่ โอ้ยทุกคนมีคนมาร่วมงานเต็มเลยอ่ะนี่คือเราไม่ได้รู้จักใครเลยนะ
เออ ไม่รู้จักใครเลย
สวมแหวนแล้ว
เขาเป็นลูกมีพ่อมีแม่นะมันต้องรับผิดชอบเขานะรู้เปล่า
ไม่
เอ้า
โอ้โหจูบด้วย
ทำไมล่ะมันไม่ทันแล้วล่ะแบงค์
อุ้ยจุ๊บกันด้วย กีพวกคุณทำอะไรกัน
โอ้ยบ้าเขินนะแก
อุ้ยแจกของอีกแล้วแจกของอีกแล้ว
โอ้โหให้เป็นล้านเลยป่ะเมื่อกี้
โอ้เอ้ย
แบงค์ดูดิงานแต่งงานในเกมเรายังเปย์แบงค์ขนาดเนี้ยแล้วถ้าแต่งงานจริงๆอ่ะเราจะเปย์แบงค์ขนาดไหนอ่ะอยากรู้เปล่า
อยากรู้จังเลยอะ
เขาอยากรู้ด้วยนะ
อุ้ยเราสามารถกินได้ปะวะ
โอ้ยคืออันนี้ห่วงกินอย่างเดียวเลย
ซีกันน่ะ
เกมทำได้ทุกอย่างเลยอะเออมันมีอะไรด้วยได้ปะ
โอเค
เอ้ยเอ้ย
ว่าอะไรอย่ามาถามอะไรอย่างงี้สิ
หยอกหยอกหยอก
ในเกมอ่ะไม่แน่ใจหรอกนะแต่ในจริงอ่ะไม่แน่
บ่อยบ่อย
แน่ทำตอบไม่นะตัวเองเป็นคนถามเองนะแท้
ไม่ได้อยู่ตรงนั้นไม่เป็นไร
เดี๋ยว เอ้ยยังไม่รู้เหรอพิธียังไม่จบนะแบงค์ต้องมาถ่ายที่นี่ต่อด้วย
อ้าวสวยแล้วกู
<laughs> เอาเมื่อกี้พูดอะไรไปบ้างอ่ะเดี๋ยวเจอเลย
อุ้ยภาพสวยมาก
โอ้ย
เจ้าสาวลืมโยนช่อดอกไม้
เฮ้ยเอ้ากด
อ๋อผู้เล่นที่ได้ดอกไม้เยอะที่สุดจะได้
คุณกดดีคุณกด
โอ้ เราจะต้องแต่งงานเป็นไรต่อไป
แล้วเรามันให้เรากดด้วยนะเราแบบโยนออกมาปุ๊บไม่เอาแล้วอยากได้เองเดินไปกระชากกลับมาเลยเหรอ ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
จริงจังมากเลยเรื่องเนี้ยเฮ้ยจะ300แล้วเฮ้ย299
อ้าวเดี๋ยว
ใครได้อ่ะ
ได้รับรางวัลช่อดอกไม้เอาแบงค์
เอ้า
เอาไปทำอย่างนี้เรื่องไม่ได้แล้ว
แบงค์นิ้วโคตรเร็วเลย
โอ๊ย
เมื่อกี้มินตันกด
อุ้ย
299เลยนะ
ฟิวเร็วหมายความว่าไง
อะไรนิ้วเร็วมากเลยเหรอ
ก็เล่นเกมไงเล่นเกมบ่อย
อ๋อ นิ้วมันพริ้วเอ้ยชอบจังเลยคนเล่นเกมแบบนิ้วพริ้วๆอ่ะ
ชอบที่สุดคือคนเล่น Ragnarok Origin
โอ้
ไอกินงาน
ไปขับให้หน่อยได้ไหม
อุ้ยรถมาสวยมากยูนิคอร์น
ยูนิคอร์นเลย
เบลเบล
ว่าไง
ชอบเราจริงปะ
อะไรนะ
ชอบเราจริงปะ
อุ๊ย ทำมาขนาดนี้แล้วแบงค์ ชอบจริงสิ
จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรักรักที่ห่วงใย
แล้วทำไมถึงชอบมีอะไรให้ชอบ
ก็แบงค์หล่ออ่ะ
<laughs> แค่นั้นเหรอ
เออแค่นั้นเหรอ
โอ้ยไม่จริงๆเราชอบผู้ชายที่แบบเค้ๆน่ารักเหมือนแบงค์อ่ะแบงค์ดูแบบดูเป็นลับอ่ะดูน่าแกล้งน่ารัก
เฮ้ยรถม้าออกแล้ว
ไหน
นี่ค่อยๆเดินด้วยแล้วมีคนเดินตามเป็นขบวน
งานแต่งนี้ก็เป็นกิจกรรมให้ทุกคนในเมืองมาเล่นกันได้นะคะ แล้วก็จะมีแจกของด้วยนะคะ ให้ทุกคนมาร่วมเล่นสนุกกัน อย่างเมื่อกี้มินตันก็ได้888เพชรเนี่ย
เมื่อกี้เนี้ยตอนที่เรานั่งรถม้าเหมือนเราโปรยเค้กได้
อ้าวเราได้โปรยไหม
อ้าว
ถึงว่าคนวิ่งตามกันแล้วพวกมึงก็ไม่ปล่อยเงิน
เออ
แล้วเพิ่งมาเห็น
รถอย่างหรูเลย
ถือว่าเป็นการแต่งงานในเกมครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวไว้แก้ตัวรอบสองตอนงานแต่งมินตันกับคุณ
ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้ว
นี
เฮ้ย
อุ
่โอ้โห
้ยขึ้นเลยขอขึ้นด้วยได้ไหม
บัมเบิ้มอ่ะรถบัมเบิ้มเดี๋ยวเราขับรถให้แบงค์เอง
ขับในนี้ได้แต่อยากขับในชีวิตจริง
อ๋อแล้วก็ไม่ได้มีแค่ระบบแต่งงานนะคะทุกคนยังมีระบบเปลี่ยนเพศได้ด้วยค่ะ
เอ้าแล้วคุณก็ไม่บอกเราก็แต่งหญิงหญิงกันมาตั้งนาน
เอาก็นึกว่าเป็นรสนิยมของพวกคุณไงแบบว่าหญิงหญิงแต่งกันอะไรอย่างงี้
โอ้โห
ระบบใหม่เนี้ยจะช่วยให้ผู้เล่นเปลี่ยนเพศในเกมได้ค่ะและเขายังมีระบบลง dungeon แบบเป็นคู่ด้วยนะคะคือเขาจะให้ผู้เล่นเนี่ยเล่นคนนึงควบคุมการเคลื่อนไหวอีกคนนึงควบคุมการโจมตีค่ะก็คือแบบว่าเราอยู่คนละหน้าจอก็จริงแต่ว่าเหมือนเราเล่นด้วยกัน
อ๋อ คนหนึ่งมือซ้ายคนหนึ่งมือขวา
ประมาณนั้นแล้วก็ยังมีระบบ
อ่า
Love Theater ด้วยนะคะทุกคน เกมเนื้อเรื่องแบบ คือตอนจบจะมี 6 แบบนะคะ นี่คือเราสามารถเลือกได้ว่า
เราเลือกตอนจบได้เหรอ
เลือกให้จบแบบไหนก็ได้
อ๋อมีรางวัลเนื้อเรื่องและตอนจบให้ด้วย
ใช่ และมีระบบ Binding Love ด้วยนะคะ เป็นมินิเกมการ์ดที่แบบว่าให้เราเพิ่มอรรถรสในการเล่นเกมด้วย คือเราสามารถสู้กัน1ต่อ1อ่ะ
อ๋อก็คือเราเล่นกับ
ใช่
partner เราก็ได้
ใช่เล่นกับเพื่อนก็ได้หรือว่าจะสุ่มก็ได้นะ และอีกหนึ่งระบบ Follow Cloud นะคะ เป็นระบบส่งดอกไม้ให้กัน คือเป็นมงกุฎดอกไม้อะทุกคน อารมณ์ประมาณแบบว่าใครฮอตที่สุด
ใครได้มากสุดก็คืออยู่อันดับหนึ่งไปเลย
ใช่ คือเราชอบคนไหน เราเชียร์คนไหนเราก็ส่งดอกไม้ให้เขาได้เลยนะคะ แล้วเราสามารถรับดอกไม้ได้ด้วยนะคือถ้ามีเพื่อนส่งมาให้เราอะ
อืม คุณดู top หนึ่งเขามี9,000ดอกค่ะ
โอ้โห เขาต้องคนชอบเยอะขนาดไหน
โอ้โห
และอีกหนึ่งกิจกรรมมี Sanrio Collab ด้วยนะคะ เริ่มวันที่ 15 กรกฎาคมนี้ค่ะ คือเราสามารถรับไอเทมได้โดยการเติมเงินหรือว่าร่วมกิจกรรมอีเวนต์นะคะ กิจกรรมนี้สำหรับใครที่แบบว่าเป็นแฟนคลับ Sanrio ก็ห้ามพลาดนะคะ โอเค เดี๋ยวแบงค์รีบมานะ
ไปเลยเหรอ
ใช่ มาเลย เบลมีอะไรเซอร์ไพรส์
โอ้โหมีเซอร์ไพรส์ด้วย
เจอกัน อย่าลืมโหลดเกม Ragnarok Origin มาเตาะมินตันในเกมได้นะคะ เขายังมีระบบใหม่อีกเยอะเลยค่ะ
ไปรอเลย
น้องเขารออยู่ในห้องครับ
เซอร์ไพรส์อะไรครับ
รอดูรอดู เดี๋ยวนับ1 ถึง 3เปิดเข้าไปเจอสาม
แบงค์ดูแต่งตัวไม่ค่อยเป็นเลยนะตัวละครแบงค์อ่ะให้เราแต่งให้ไหม
เห็นตัวเหรอ
แต่งงานอ่ะ
สอง
ชอบเราจริงปะ
ทำมาขนาดนี้แล้วแบงค์ ชอบจริงสิ
หนึ่ง
หยุดรักเธอไม่ได้แล้วแพ้ความน่ารักของเธอไปอีกแล้วเขินทุกทีที่เจอหน้าเธอ หายใจหมดแล้ว
แบงค์วันนี้เบลสวยไหม
รักเธอไม่รู้ตัว
แบบนี้ไม่สวยเรียกว่าไง
เฮ้
เออสวยแล้วแหละ
ย ขอแบบไม่ปากแข็ง
สวยสวยสวย
สวยที่สุดตั้งแต่
ตั้งแต่เจอ หมดไป70,000แล้วใช่ไหมเมื่อกี้
นี่ไง70,000ได้ชุดนี้มาด้วย
แป๊บหนึงรอแป๊บหนึงมีอะไรให้
นี่คือหน้าของคนที่ โอ้ยหน้าเลวร้ายมากเฮ้ยปิดตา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 ก่อนปิดตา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 ก่อน ปิดตาก่อน
เอาเขาอีกอะไรอ่ะ
เบลครับ น้องเบลครับ
ว่าจะฟ้าอะไรอ่ะ
นี่นะครับสำหรับ70,000
ครบแล้ว
คุ้มแล้วใช่ไหมเสีย70,000แต่เราได้ช่อดอกไม้เราคุ้มแล้ว
หอมแก้มหอมแก้ม70,000น้องเขาต้องได้อะไรบ้างบ้างแบงค์คนดูคาดหวัง
จริงเหรอ จริงเหรอ
จริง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 เอาผ้าปิดหน้าก่อนผ้าปิดหน้าก่อนผ้าปิดหน้าผ้าปิดหน้า
มาไปได้ไปได้
โอ้ยกลายเป็นมัมมี่แล้ว
อ่ะหนึ่งสองสาม
จังหวะตกลมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินา
เพราะว่าแอบชอบทีมงานช่องมินตันค่ะ
จังหวะเธอยิ้มจังหวะเธอเขินมันดูเหมือนโลกหมุนช้าลงกว่าเดิมจังหวะ
เฮ้ยคุณโดนหอมแล้วคุณนิ่งเหรอคุณนิ่งเหรอ
เจอกันที่ Ragnarok Origin Sakura World เจอกันนะคะที่รัก ตอนนี้ถึงตาคุณแล้วที่จะเพลิดเพลินไปกับความรักอันแสนหวาน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ragnarok Origin Sakura World เวอร์ชันล่าสุด ตื่นตาตื่นใจในทุกช่วงเวลาที่คุณเล่นค่ะ วันนี้